และอีกหนึ่งมูลนิธินะคะที่ได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะมูลนิธิ SCG นะคะร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำอาหารปรุงสำเร็จพร้อมเครื่องดื่มช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ มูลนิธิ SCG ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจจังหวัดยะลาได้ตั้งโรงครัวมูลนิธิ SCG เพื่อผู้ประสบอุทกภัยประกอบอาหารจำนวน 5,000 กล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสหลังเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้วง 3-4 วันที่ผ่านมาประชาชนได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มโดยเมื่อวานนี้ดร.ชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีการนำผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ไปยังที่ว่าการอำเภอรามันจังหวัดยะลานำอาหารที่ปรุงสำเร็จและน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบาลอตำบลอาซ่องและตำบลท่าธงรวม 1,500 กล่องค่ะ
นอกจากนี้ครับยังได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดนราธิวาสนำอาหารปรุงสำเร็จและน้ำดื่มจำนวน 3,000 กล่องไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแว้งอำเภอสุไหงโกลกอำเภอระแงะและอำเภอเมืองนราธิวาสเพื่อให้การช่วยเหลือเบื้องต้นและยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยด้วยครับ